Prosperity เน้นผลลัพธ์ ถ้าเกิดว่าเราตั้งเป้าไว้อย่างชัดเจน แล้วเราแสดงออกอย่างมุ่งมั่น ผมมั่นใจว่าเราจะได้ผลลัพธ์จาก Prosperity แน่นอนครับ ก้อง ศุภฤทธิ์ จรุงชัยนานนท์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่ 2 ของบริษัท Lasunya เราทำเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวโดยเฉพาะโซฟาที่เราเป็น Specialist คุณพ่อทำมา 40 ปีแล้วครับ หลักๆก็ทำ OEM ส่งออก ก็ส่งไปที่สวีเดน เดนมาร์ก เยอรมัน แล้วก็ญี่ปุ่น แล้วก็ตอนผมเข้ามาทำก็มาขยายตลาดในประเทศเพิ่มขึ้นครับ แต่ว่าตัวที่โฟกัสจะเป็นในตัวของแบรนด์ของเราเอง ชื่อว่าแบรนด์ Lasunya กลุ่มลูกค้าก็จะแบ่งออกเป็น B2B แล้วก็ B2C B2B ก็จะมี 1 เลยก็คือ Designer 2 Project Owner B2C ก็จะเป็น User User ก็จะเป็นคนที่ซื้อใช้เองที่บ้าน ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราเน้นในปีนี้ครับ แล้วก็เข้าหาลูกค้าที่เป็นลูกค้าซื้อใช้เองที่บ้านเพิ่มขึ้น พอดีมีโอกาสได้มาเข้าร่วมกับทาง Chapter Prosperity ก็เห็นโอกาสว่าเอ้ยตรงนี้มันเป็นธุรกิจบอกต่อ เป็นเน้น Referral Marketing เนาะ ซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะดีไม่ดี แต่ที่อยู่ปัจจุบันคือมันไม่ดีแน่ๆ ก็เลยคิดว่าเออนี่ก็เป็นอีก channel หนึ่งแล้วก็เข้ามาก็ปรากฏว่าธุรกิจ B2B ของบ้านเราผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องของ Referral Marketing อะหลาย ๆ เจ้าที่เคยพยายามติดต่อเองไม่ได้ แต่ว่าพอมีคนแนะนำเข้าไปก็ปรากฏว่าเออเข้าไปได้ง่ายขึ้น ถ้า B2C ก่อนไป BNI ก็จะเป็นออนไลน์อย่างเดียวเลย ลูกค้าเห็น ad ทาง Facebook IG เว็บไซต์หรือว่า YouTube ครับ แล้วก็เข้ามาหาเรา ความรู้สึกแรกรู้สึกว่ามันเปิดโลกเรา เพราะว่าก่อนหน้านั้นเหมือนเราอยู่แต่ในโรงงานนะครับ ไม่ค่อยได้เจอคนอื่นเท่าไหร่ แต่ก่อนเข้า BNI ก็คือแค่ติดต่อไปคุยส่วนใหญ่ก็จะให้ส่งเมลทิ้ง port ไว้ มันก็เหมือนกับเป็นการปฏิเสธ แต่ว่าพอมาอยู่ในพอสเขาก็สอนให้ว่าเวลา looking for หรือว่าถามหาอะไรให้ระบุให้ละเอียดที่สุดที่มองหาก็คือร้านโอปองแปงอยากเจอจัดซื้อไม่ก็ดีไซเนอร์ไม่ก็ฝ่ายโปรเจกต์ก็มีคนมาคุยก็เป็นพี่เล็กถังดับเพลิง Imperial เนี่ยแหละที่มาให้โอกาสผมแต่เดี๋ยวจะลองถามให้ ผมก็เลยบอกไปว่าเอ้ยงั้นพี่บอกเขาอย่างนี้เลย 1 ก็คือผมเป็นโรงงานผลิตเอง 2 ผมมาส่งออกด้วย เพราะฉะนั้นพวกมาตรฐานที่แบบยุโรปตอนเหนือที่strict มากๆอ่ะผมมีหมดชัวร์แล้วก็ข้อ 3 ผมส่งให้ร้าน Coffee Fellow ประมาณ 500 สาขาทั่วโลก ผมก็โทรเข้าไปคุย อีกสัปดาห์หนึ่งก็คือหนึ่งก็ได้ PO ก็คือได้งานเลย ก็เป็นตัวจุดเริ่มต้นเลยว่าเออ Referral Marketing นี่มันเจ๋งมากเลยนะ อยู่มา 7 ปีก็ได้ยอดมา 30 หรือ 40 ล้านที่ได้จาก Prosperity ครับ อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ได้รับจาก Prosperity ครับ เวลามีคนที่เขารู้จักคนที่เรามองหาหรือว่าลูกค้าที่เราร้องขอครับเขาก็เต็มใจที่จะแชร์ให้เรา แต่ผมมองว่าที่เนี่ยมันต่างกับสมาคมอันอื่น สมาคมอันอื่นเขาจะรวมตัวคนที่เป็นแบบอาชีพเดียวกัน แต่สุดท้ายไม่มีใครมานั่งแชร์ลูกค้าให้กันอย่างนี้หรอก เพราะว่าพออาชีพเดียวกันอ่ะมันก็เป็นคู่แข่งกันอยู่ดี พอเป็นของ Prosperity อ่ะจุดที่เป็นจุดแข็งแรงของเราเลยก็คือเรารับ 1 อาชีพแค่ 1 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆ คนก็คือไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคู่แข่งกัน มองว่า เป็นบริษัทเดียวกันแต่คนละ BU แล้วกันที่คอยช่วยเหลือกัน แต่สิ่งที่รู้สึกประทับใจจนถึงปัจจุบันรู้สึกว่าใน chapter Pos อะครับมีคนที่เก่าๆอยู่เยอะที่เขาเจออะไรมาก่อนเรา เขาก็มาพร้อมที่จะแชร์ หรือว่าบางทีเรารู้สึกตันละคิดอะไรไม่ออก ก็ไปคุยคุยคุยก็ได้ไอเดียมาต่อยอดทำให้เรามีทิศทางที่จะเดินต่อ ถ้าเกิด 3 คำที่พอถามถึง prosperity แล้วผมนึกออกเลยก็จะเป็นเน้นผลลัพธ์ ถ้าเกิดว่าเราอะ ตั้งเป้าไว้อย่างชัดเจนแล้วเราแสดงออกอย่างมุ่งมั่น ผมมั่นใจว่าเราจะได้ผลลัพธ์จาก prosperity แน่นอนครับ